ครับสวัสดีครับพี่น้อง ที่เคารพ ชาวจังหวัดฉะเชิงเทรา วันนี้ครับผม นายวินัยพอข่าว พลังไทยทีวีและทันข่าวการเมืองทีวีออนไลน์ครับ วันนี้จะ ได้นำเสนอข่าวการกีฬา นะครับเป็นงานที่เป็นกิจกรรม ที่ได้สร้างความสัมพันธ์ที่ดีงามครับก็ มีการสร้างกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์ยิ่งใหญ่เมื่อวันที่ 31 มีนาคม 2567 เวลา 16.00 น.ได้จัดโครงการแข่งขันกีฬาฟุตซอล อำเภอบางปะกง จังหวัดเชิงเทรา เชื่อมความสัมพันธ์กีฬาฟุตซอล ประจำปี 2567 ซึ่งก็ได้รับเกียรติจากท่านพลโท ตำรวจโทพิทักษ์จารุสมบัติเลขานุการประจำสำนักคณะกรรมการที่การศาลองค์กรอิสระองค์ อัยการองค์กรรัฐวิสาหกิจองค์มหาชนและรองประธานอนุกรรมการพัฒนาการอุตสาหกรรมไทยจีน ซึ่งท่านได้ ให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีเปิด การแข่งขันกีฬาฟุตซอลชุมชนบางปะกง และกำนัน ซึ่งมีหลายๆท่านนะครับโดยเฉพาะกำนัน ได้มาร่วม จัดกิจกรรมกับชาวบ้านซึ่งก็เป็นผู้ที่ดำเนินการในการจัดงานนี้ ซึ่งท่าน ก็ได้ ฝากขอบคุณพี่น้อง หลายๆท่านนะครับซึ่งท่านกำนัน จำเรียงพร้อมมณีเนี่ยซึ่งเป็นประธานชมรม กำนันผู้ใหญ่บ้าน นะครับเขตอำเภอบางปะกง แล้วก็ผู้นำท้องถิ่นพี่น้องบางปะกงก็มีการร่วมสามัคคีกันจัดกิจกรรมในการจัดกีฬาฟุตซอลร่วมกันครั้งนี้ก็ถือเป็นสิ่งที่ดี นะครับเพราะความสัมพันธ์เราต้องไม่ห่างกันเวลามีกิจกรรมกันเราก็บอกลูกๆหลานๆบอกทุกชุมชนผู้นำทุกชุมชนมาร่วมกิจกรรมนะครับสร้างขวัญกำลังใจให้เป็นการเสริมสร้างออกกำลังกายด้วยนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีก็ต้องขอขอบคุณท่าน พลตำรวจโทพิทักษ์จารุสมบัตินะครับที่มาเป็นประธานครั้งนี้ซึ่งท่านกำนัน ก็พยายามที่จะหา การกิจกรรมโดยเฉพาะท่านกำนันจำเรียง พร้อมมณีท่านยังห่วงใยเยาวชนที่ติดยาเสพติดที่ยังมีปัญหาที่เราต้องร่วมช่วยกันก็ขอขอบคุณนะครับก็เป็นการนำเสนอข่าว กิจกรรมของท่าน วันนี้โดยการนำของท่านสจ.เด่นภูวดลนะครับประจำศูนย์ประสานงานข่าว จังหวัดฉะเชิงเทรารายงานมาแล้วก็ขอบคุณอย่างนี้ครับวันนี้ก็รายงานเป็นเบื้องต้นมีกิจกรรมอะไรก็ ฝากมาทางท่านสจ.เด่นหรือท่านหัวหน้าศูนย์ข่าว ประจำจังหวัดฉะเชิงเทราสวัสดีครับ